สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเห็นต้นสีหยักแหลมๆอันนี้อยู่บ่ท่านผู้ชมเบิ่งนู้นนี่ ปาทิโท ทั้งต้นทั้งใบ เออ อยู่ในตัวเดียวกันท่านผู้ชมเอ้ย ปาทิโท เออคนโบราณโบราณนี่เขาบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มีชื่อของจอง หรือ นะมีอนามเกี่ยวกับสัตว์ที่เป็นมงคลเนี่ยเออโดยเฉพาะช้างช้าง เออกะสิเป็นมงคลเนาะท่านผู้ชมบางคนมีงาช้าง ประดับไว้ในห้องในฮับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง อันนี้เป็นต้นว่านนี่ว่านงาช้างท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนู้นนี่ปาทิโท เอา ใครที่ยังไม่มีก็ไปหามาปลูกนะไปหามาปลูกนะเอาจักกระถางน้อยๆเนาะเออเพื่อสิได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะ ว่านงาช้างนี่ เป็นว่านที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทั้งใบและต้นจะอยู่ในตัวเดียวกันท่านผู้ชมเอ้ยอืมและก็เป็นไม้ฟอกอากาศในลำดับต้นๆนะ โรงร่ำโรงเรียนโรงร่ำโรงแรมนะ ก็มักจะเอาไปไว้ในห้องรับแขก และไปไว้โชว์เพื่อฟอกอากาศฝรั่งมังค่านี่มักโดยเฉพาะญี่ปุ่นนี่ซื้อเอาไปนะซื้อเอาไปฟอกอากาศอยู่เมืองเขา อ่าโดยเฉพาะลิ้นมังกรอันนี้ว่านอ่าต่างๆว่านงาช้างนี่ก็เหมือนกันเนาะท่านผู้ชม พวกไม้ฟอกอากาศทุกอย่างนะเขาจะไปฟอกอากาศอยู่ประเทศเขาอืมอยู่ประเทศไทยเราก็ปลูกเป็นไม้มงคลไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ และก็ไม้เศรษฐกิจเราสามารถที่จะเพาะพันธุ์และก็เอาไปขายได้ท่านผู้ชมเองอืม เป็นไม้เศรษฐกิจ <coughs> ขออภัยครับท่านผู้ชมบางคนนะบางคนเออเอาไปทำเป็นสมุนไพรได้ท่านผู้ชมเอ้ยแพทย์แผนโบราณสมัยตะเก่าตะกี้ หรือในปัจจุบัน ก็ยังเอานี่ว่านงาช้างนี่ไปทำเป็นสมุนไพรรักษาโรคนะ เป็นสมุนไพรสมุนไพรทางเลือกเพื่อนบอกนะเพื่อนบอก <laughs> เออเออเอาแต่ว่าวิธีไทยกับบูฮู้ดอกว่าเอาไปทำสมุนไพรอะไรเดี๋ยวเราต้องไป search เบิ่งในเน็ตนะว่าเขามี สรรพคุณทางยานะด้านใดบ้าง แต่ว่าวิธีไทยก็บอกว่าไอเนี้ยต้นว่านงาช้างเนี่ยนอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับไม้สวยงามไม้เศรษฐกิจแล้วนี่สมุนไพรแล้วนี่ ยังเป็นต้นที่คลายออกซิเจนให้ความสดชื่นโดยเฉพาะนี่นี่กิ่งของเขานี่นี่ ความงามของสีเขียวนี่มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกสดชื่นท่านผู้ชมเวลาเฮาเบิ่งหยังก็แล้วแต่ที่เป็นสีเขียวงามๆเขียวมรกตนี่สิเฮ็ดให้เฮานี่มีแฮงตา ผ่านเหมือนกับเราเสพคลอโรฟิลล์ผ่านทางสายตาเนาะท่านผู้ชมอืมดีกว่าที่เราจะไปดูต้นไม้แห้งๆบ่มีสีสัน อันนี้นี่เรามีความงามของเราเห็นบ่ปา โทเป็นลำสลูดขึ้นมา เบิ่งแล้วก็รู้สึกดีมีความสดชื่นผ่านทางสายตาเอาใครที่ยังไม่มีเนาะ ไปหามาปลูกไว้จากกระถางน้อยๆบอกเขาว่าขอว่านงาช้างเออเออเอามาปลูกไว้อืมเอาสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีได้นี่เห็นต้นว่านงาช้างแต่เช้านะวันนี้นะเออทำงานทำการหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเด้อเอาอืมให้ประสบผลสำเร็จและก็มี อ่า มีกำไรหลายๆสำหรับคนที่เฮ็ดงานธุรกิจนะค้าขายนักเรียนนักศึกษาก็ขอให้เรียนเก่งๆจบออกมาก็ขอให้มีงานทำนะเออเอาสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชม